และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาแนะนำวิธีการฟาร์ม reroll ให้ได้วันละแสนยังไง เพื่อที่เราจะมาสุ่มหา buff คู่ให้ได้เยอะๆแบบพี่สิบนี้นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้พี่สิบด้วยนะครับผมปัจจุบันนี้นะครับพี่สิบมี reroll อยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่า reroll นะบางคนมีเป็นล้านเลยนะครับผมซึ่งพี่สิบไม่ได้ไปฟาร์ม reroll มาสักประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว เนื่องจากว่าไปฟาร์มหาตัวละครอย่างฟรีเรนเนี่ยครับผมโอ้โหตั้งแต่อัปเดตจนปัจจุบันนะครับพี่สิบเพิ่งจะได้ตัวละครฟรีเรนมาเล่นนะครับทุกคนนี่หน้าตาของฟรีเรนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม หลังจากที่พี่สิบได้ฟรีเรนมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่สิบก็เลยไปนั่งทำทีมนะครับผมเพื่อที่เราจะเอาไปลงหา reroll ให้ได้วันละแสนกันนะครับผมโดยตัวละครที่เราจะใช้ในการลงนะครับผมก็จะมี ทั้งหมดนะครับผมตามหน้าจอนี้เลยนะครับผมซึ่งโหมดที่พี่สิบจะพาไปลงครับก็คือไม่ใช่เป็นโหมดอะไรครับนอกจากโหมด Ascension Event นะครับผมเพราะว่าในโหมด Ascension Event ครับเขาจะได้ Ascension Capsule มานะครับผมทุกคนซึ่งเวลาเปิด Ascension Capsule นะครับมันจะได้ reroll มาค่อนข้างเยอะเลยครับผมถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวพี่สิบจะทำการเปิดให้ดูกันก่อนเลยนะครับผมโดยตรงนี้ครับพี่สิบจะทำการเปิดอยู่ที่สัก100ลูกแล้วกันนะเรามาดูซิว่า100แคปซูลนะครับเราจะได้ reroll ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคพี่สิบจะลองเปิดแบบนี้นะตัวละครเราไม่ต้องสนใจนะครับผมสิ่งที่เราหาในคลิปนี้ครับก็คือ reroll นั่นเองนะครับผมโอเค นี่ครับ100นะครับผมจะเฉลี่ยก็ตีไปเป็น900ถึง 1,000นะครับผมก็ตีไปเป็น 1,000 ถ้าเราเปิด 1,000 ล่ะเราก็จะได้ 10,000 ครับถ้าเราเปิด 10,000 ล่ะเราก็จะได้ 100,000 reroll ครับผมทุกคนซึ่งวันหนึ่งมันสามารถ AFK ได้เกิน 10,000 reroll ครับแต่ว่าเราสามารถเก็บในส่วนของตัวแคปซูลนะครับได้สูงสุดแค่เพียง 10,000 เท่านั้นนะครับทุกคนนี่เพราะฉะนั้นนะครับใครฟาร์มก่อนครบ 10,000 หรือว่าครบ 10,000 แล้วอย่าลืมออกมาเปิดกันด้วยนะครับทุกคนแล้วพี่สิบใช้ทีมอะไรอัปเกรดยังไงใช้ไอเทมยังไงบ้างครับผมนี่พี่สิบก็จะมาเปิดให้ดูกันเลยนะครับโดยตัวละครที่เราเล่นในการแบก damage นะครับจะมีแค่ตัวละครตัวเดียวนั่นก็คือตัวละครอย่างร็อบรุจินะครับผม ใครไม่มี buff คู่ไม่เป็นไรนะครับแค่มี 0.1 ก็พอนะครับทุกคนซึ่งไอเทมที่พี่สิบใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับจะเน้นเป็นในส่วนของตัวลด cooldown ability นะครับก็จะใส่เป็นตัว Agony นะครับผมใส่เป็นดาบของกรูนะครับแล้วก็จะใส่เป็นในเรื่องของตัวรองเท้าเพิ่ม damage 25 นะครับผมเพิ่มระยะอีก 20 นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นลด cooldown แล้วก็บวก damage กับลด cooldown เลยนะครับผมแล้วก็นิ้วนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับนิ้วโดยส่วนใหญ่นะครับพี่สิบอยากให้เพื่อนๆใช้เป็นตัวดาบม่วงนะครับทุกคน พี่สิบก็จะเปิดให้ดูครับนี่เน้นเป็นดาบม่วงนะใครได้ดาบม่วงคู่ดาบส้มก็ดีนะครับแต่ถ้าใครได้ดาบม่วงคู่กับระยะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับเพราะว่าโหมดนี้ระยะทางมันค่อนข้างไกลครับถ้าหากล็อบรุจิมันตีได้ไวนะครับผมมันก็จะยิ่งจบมอนได้ไวนั่นเองครับแต่มันมีผลไม่ค่อยเยอะครับต่างกันแค่วิ2วิให้เน้นเป็นดาบม่วงเป็นหลักนั่นเองนะครับ
และหากใครที่ขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับ มีบริการรับฟาร์มและไอเทม Roblox map ต่างๆ แถมยังรับกด gift game pass อีกด้วย
แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาในการเล่นแต่อยากที่จะปล่อยบอท AFK เกมนะครับผมพี่สิบแนะนำเลยครับผม UgPhone นะครับผมไม่ว่าคุณจะปิดคอมหรือไม่มีเน็ตนะครับก็สามารถฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็ตัวละครอื่นๆล่ะตัวละครอื่นพี่สิบก็จะใช้เป็นตัวละครอย่างเอโตะครับเพราะว่าเอโตะพี่สิบมันเป็น buff คู่เฉยๆครับก็เลยเอามาใส่นะทุกคนอ่ะไอเทมก็จะใส่เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นตัว Soul of Fire นะครับผมลด cooldown ในการโจมตีธรรมดานะครับตอนนี้พี่สิบทำเป็นตี0วิไว้นะแล้วก็เป็นกรูนะครับผม รองเท้าก็เหมือนเดิมครับเพิ่มระยะแล้วก็ในเรื่องของตัว damage 25ครับแล้วก็ตรงนี้จะอัดเป็น damage ไปเลยนะครับเสื้อก็จะใส่เป็นเสื้อของตัว วาเลนไทน์เอ้ยใช่วาเลนไทน์ไหมใช่ติใช่ไหมเสื้อของวาเลนไทน์นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวหมวกเหมือนเดิมครับหมวกอันนี้น่าจะเก่งที่สุดละมั้งทุกคนเพราะว่ามันบวกทั้ง damage แล้วก็บวกลด cooldown นะครับทุกคนอ่ะก็จะใส่เป็นตามนี้เลยครับใครดูไม่ทันก็สามารถ stop แล้วก็หยุดดูได้นะครับผมส่วนเกียร์นะครับเหมือนเดิมครับเกียร์เราจะเน้นเป็นในส่วนของตัวลด cooldown ครับเพราะว่ามันจะสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์นั่นเองครับอันนี้พี่สิบก็เป็นลด cooldown ของดาบม่วงกับนาฬิกาทรายนั่นเองนะครับเอาไว้สลับบางทีเราเล่นเป็นกายภาพก็ใช้เป็นนาฬิกาทรายถ้าเราเล่นเป็นในส่วนของตัว ability เราก็ใช้เป็นดาบม่วงนะครับผม แล้วตัวละครถัดมาครับผมก็จะมีเป็นกีฟิตนะครับก็เหมือนเดิมครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่บวก buff damage ได้สูงถึง 220% เลยนะครับผมไอเทมพี่สิบก็จะใส่เป็นตามนี้เลยครับเอามาช่วยในเรื่องของตัว damage นิดหน่อยนะครับทุกคนอันนี้ครับ กีฟิตนะก็ใส่เป็นในส่วนของตัว Thunder Fury นะครับผมอันนี้ไอตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า damage ส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากกีฟิตนะทุกคนมันจะมาเฉพาะในส่วนของตัวล็อบรุจินั่นเองนะครับผมก็ใส่ไอเทมตามพี่สิบไปได้เลยนะครับผมในส่วนของตัวนิ้วก็พี่สิบก็ใช้เป็นประมาณนี้ครับนี่ ลด cooldown แล้วก็บวก damage ability นะครับผมเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากที่ตัวสตาร์กก่อนนะครับผมสตาร์กพี่สิบก็จะใส่ไอเทมตามนี้เลยนะครับนี่ทุกคน เน้นในเรื่องของตัวเซน cooldown นะครับก็เดี๋ยวพี่สิบอาจจะเอามาไปเลือกในส่วนของตัว Hyper Ultra ด้วยนะครับทุกคนเราต้องเน้นปล่อยมันออกมาเรื่อยๆครับเพราะว่าอะไรเพราะถ้าหากมันปล่อยมาเรื่อยๆล็อบรุจิเราจะกินตัวละครเรื่อยๆมันก็จะเก่งขึ้นครับในนี้พี่สิบก็แนะนำเป็น Ultra นะครับ โอเค นี่ครับผมไอเทมก็ให้ดูอีกทีหนึ่งทีนะครับก็จะเน้นเป็นในเรื่องของตัวลดเงินแล้วก็ send cooldown นะครับผมหอกพี่สิบใช้หอกซัมเมอร์เพราะว่ามันช่วยลด cooldown ใครไม่มีหอกซัมเมอร์ก็ใช้ไอเทมอื่นๆที่มันบวกคำว่า send cooldown ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยรองเท้าพี่สิบก็จะเอารองเท้าของในส่วนของตัววาเลนไทน์ครับมาเห็นไหมทุกคน มันจะบวกในเรื่องของตัว send cooldown อีก 30 นะครับ อันนี้ก็ลด cost ครับผมแล้วก็อันนี้จะในเรื่องของตัวลด cost นะครับ เพราะว่าเงินมันก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะทุกคนอะไรประมาณ 7 วินะครับ ในส่วนของตัวนิ้วนะครับผมนิ้วอันนี้ตัวนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ ใครได้อะไรอันไหนก็ใช้อันนั้นเลย อันนี้พอดีพี่สิบสุ่มไปที2ทีแล้วมันได้มาเป็นลด cooldown ทั้ง 2 อันก็ค่อนข้างโชคดีไปครับ ตัวละครถัดมานะครับผมเฟิร์นหรือว่าเฟรุนนะครับเฟิร์นหรือเฟรุนพี่สิบก็จะเอามาในเรื่องของตัว support นะครับเอามาเด้งเงินนะทุกคน แล้วก็ที่เหลือก็จะทำเป็นในส่วนของตัวattack cooldown 0นะครับ attack cooldown 0ทุกคนไอเทมก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ตามนี้ได้เลย ในส่วนของตัว นิ้วนะครับ อันนี้พี่สิบจะแนะนำให้ทุกคนเอาเป็นเลือดนะครับผม 15 เพราะว่าอะไรครับทุกคนนี่ครับ เพราะว่าตัวละครอย่างเฟิร์นหรือว่าเฟรุนนะครับเขาจะทำการสร้างเกราะนะครับผมให้กับเพื่อนทุกตัวนะ 1,000% ของเลือดตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลือดตัวเองยิ่งเยอะนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะยิ่งสร้างเกราะแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากโดนโจมตีครบ 1 ล้าน damage นะครับเขาจะทำการบวก damage 1%แบบ non cap นะครับผมก็คือแบบไม่จำกัดเลยนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่างฟรีเรนนั่นเองนะครับผมฟรีเรนพี่สิบก็จะเอา buff เป็นเอามาเด้งเงินครับก็คือเราเน้นทำให้ตัวละครรุจิอัพตันให้ไวที่สุดนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็เน้นเป็นในเรื่องของตัว send cooldown นะครับพี่สิบก็จะใส่เป็นในเรื่องของตัวหอก send cooldown ครับหอกซัมเมอร์นะครับผมแล้วก็รองเท้าลด cooldown ครับผมที่เหลือก็จะเป็นลดเงินครับผมประมาณนี้นะครับ มา ในส่วนของตัวนิ้วใช่ไหมครับผมของตัวละครอย่างฟรีเรนครับใช้เป็นอะไรก็ได้ อันนี้พี่สิบก็เอาเป็นวิ่งเอาเป็นเลือดอะไรพวกนี้มาครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเกิดมาปุ๊บมันโดนล็อบรุจิกินทันทีครับไม่มีผลอยู่แล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่สิบจะไปลองเล่นดูนะว่ามันจะจบได้ภายในเวลากี่วินาทีนะครับทุกคนโหมดนี่ Ascension Event ครับเป็นโหมดที่ฟาร์ม reroll ได้เร็วที่สุดนะปัจจุบันนี้นะเยอะกว่า Summer อีกนะครับแต่ที่สำคัญก็คือโหมดนี้ครับมันไม่สามารถปล่อย AFK ค้างแบบ 2 วัน 3 วันได้เพราะว่าตัวแคปซูลมันจะจำกัดแค่ 10,000 นะทุกคนเพราะฉะนั้นก่อนครบ 10,000 นะครับผมอย่าลืมออกมาเปิดแคปซูลกันด้วยนะครับ พอเข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการปล่อย auto upgrade ได้เลยนะครับผมโดยตัวละครที่พี่สิบจะอัปเกรดนะครับผมจะมีแค่ตัวเดียวเลยนั่นก็คือตัวละครอย่างล็อบรุจินะเดี๋ยวพี่สิบจะรีวิวให้ดูเลยนะครับผมว่าคูณ2คูณ3นะครับผมมันจบกี่วินะครับอันนี้ดูเนี่ย damage ดูดิ เนี่ยจบ 11 วิเดี๋ยวเราลองสักประมาณ 5 รอบแล้วกันนะครับทุกคนรอบที่2นะครับทุกคนจะสังเกตเห็นไหมตัวละครอย่างสตาร์คแล้วก็ตัวละครอย่าง ฟรีเลนนะครับผมมันจะไม่อยู่ในแผนที่เพราะว่ามันโดนกินหมดครับ อันนี้12วิเมื่อกี้10เท่าไหร่เมื่อกี้11อันนี้12นะครับ นี่ให้ดู ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับไม่เกิน13วิเร็วสุดก็น่าจะประมาณ9วิมั้งถ้าที่พี่สิบเคยทำได้นะครับทุกคนเนี่ยคือล็อบรุจิเขาจะกินปุ๊บแล้ว damage มันจะหาย ไม่ใช่ damage จะหายสิ damage มันจะเพิ่มมาทันทีเลยครับ เห็นไหมพวกสตาร์คพวก ฟรีเรนมันจะโดนกินไปหมดครับแล้วดู damage ล็อบรุจิบอกเลยครับถ้ามันยืนมีโหมดไหนที่ยืนได้นานๆอ่ะโหล็อบรุจินี่แม่งโคตร โคตรโหดครับ damage นี่คือแบบเป็นแบบตัว T เลยนะจากตัว B เลื่อนเป็นตัว T เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะรอบหน้าจะลองปรับ speed นะครับผมเป็นตัวคูณ2นะครับ นี่อันนี้ นี่คูณ3นะก็จบประมาณ11 12วินะครับผม นี่อันนี้คูณ2นะนี่พี่สิบปรับเป็นคูณ2แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า speed คูณ2จะจบได้ภายในเวลากี่วินาทีนะครับผมในระหว่างนี้ถ้าหากตัวละครพวกนี้เกิดมาเรื่อยๆมันก็โดนล็อบรุจิกินแล้ว damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ นี่เห็นไหม13วิถ้าไม่ต่างกันเลยครับ แทบไม่ต่างกันเลย คูณ2กับคูณ3ต่างกันแค่1 ถึง 2วิโอ้โหแล้วเราจะเติมคูณ3มาทำไมวะเนี่ย เหมือนคูณ2กับคูณ3แทบไม่ต่างกันเลยนะทุกคน อันนี้ครับ ดูดิเนี่ย13วิ คูณ3อยู่ที่ประมาณ11 ถึง 12ใช่ไหมอันนี้อยู่ที่13วิ นี่ครับคูณ2และทุกครั้งที่เราจบไวครับมันจะได้แคปซูลค่อนข้างเยอะมันจะแบบไม่มีโอกาสได้แบบประมาณ1นะเท่าที่พี่สังเกตนะเห็นไหมจะได้แบบ6 6 6 6ตลอดเลยครับ ยกเว้นใครที่แบบเกินแบบ30วิ1นาทีอะไรแบบนี้ครับจำนวนแคปซูลมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็เท่ากับว่าเราจะได้รอบละประมาณ6ลูกใช่ไหมทุกคนเราก็ลองคำนวณดูครับว่า1ชั่วโมงเราสามารถฟาร์มได้ทั้งหมดกี่ลูกครับอ่ะพี่สิบจะตีไปสักประมาณมันเลขกลมๆแล้วกันนะ10วิใช่ไหม1นาทีเราก็ได้6ครั้งใช่ไหมครับผม6ครั้งก็60 6 6 6ครั้งก็1นาทีก็ได้ประมาณ36ลูกครับ36ลูกก็ตีไปชั่วโมงหนึ่งนะครับผมเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ตีไปมันประมาณ 2,160 แต่ลดในเรื่องของตัวเอเวอเรสพวกเวลาส่วนเกิน10วิครับก็ตีไปชั่วโมงละ 2,000 ใช่ไหมทุกคนเท่ากับเราฟาร์ม5ชั่วโมงอะครับเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ลูกครับ 10,000 ลูกเรามาเปิดนี่ได้ reroll รอบละ 100,000 นะทุกคน5ชั่วโมงครับ1วันมี24ชั่วโมงสมมติถ้าพี่สิบเล่นสัก20ชั่วโมงพอแล้วกันนะก็วันหนึ่งครับผมเราสามารถฟาร์ม reroll ได้วันละ 400,000 เลยนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมวิธีนี้นะครับใครรีบฟาร์ม reroll นะอย่าลืมไปจัดทีมแบบนี้ได้เลยครับผมแล้วก็พี่สิบมีข่าวแว่วๆว่าอัปเดตหน้านะครับเราสามารถใช้ reroll แล้วก็ดอกไม้ครับผมเอาไป craft เป็นตัว DY reroll ได้ใครดอง reroll เอาไว้เยอะๆดอกไม้เอาไว้เยอะๆนะครับผมมีลุ้นที่จะได้ในส่วนของตัว buff ใหม่ระดับ Beyond นั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู